สวัสดีครับ มาติดตามความคืบหน้านะฮะของพายุโซนร้อนโคงูมะกันครับพี่น้อง แปลว่าดาวหมีน้อยนะครับ เมื่อวานผมตกคำว่าดาวไปแล้ว เป็นหมีน้อยเฉยๆกราบขออภัยด้วยฮะ ก็เป็นอันว่าโซนร้อนลูกนี้ฮะ ก็ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วนะฮะ เมื่อเช้านี้ตอน เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะพี่น้อง ของวันที่ สิบสาม คือวันนี้ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จาก เจ เอ็ม เอ หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะฮะ ก็ให้ขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนของเมืองวินนะ ขณะนี้อยู่บนแผ่นดินนะครับ พายุเนี่ย อยู่บริเวณละติจูดที่ สิบเก้า องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยห้า องศาตะวันออกฮะ มีความเร็วลมนะครับ ใกล้จุดศูนย์กลางก็คือ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพี่น้อง เคลื่อนทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่าความกดศูนย์กลางหรือ อ่า pressure เนี่ยครับ เก้าร้อยเก้าสิบหก มิลลิบาร์ ตามโมเดลฮะ พี่น้องดูโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เลยนะครับ คาดหมายว่าใน หก ชั่วโมงนี้เมื่อขึ้นบกนะฮะ ก็ตามฟอร์มของพายุแหละครับ โคงูคมงูมะก็จะอ่อนกำลังลง เป็นกลายเป็นพายุดีเปรสชันนะฮะ แล้วก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆทางทิศตะวันตกเข้าสู่ประเทศลาวนะฮะ ถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะถามว่าเส้นทางต่อไปจะไปทางไหนใช่ไหมฮะ ผมก็ขออนุญาต อ่า คาดคะเน ทิศทางเลยนะครับ ก็ดูกันง่ายๆครับพี่น้อง ตอนนี้ครับก็มีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนเห็นไหมครับ เป็นเส้นขึ้นมาไปพาดพาดไประหว่าง พายุลูกนี้กับทาง เหนือพม่าขึ้นไปเห็นไหมครับ ผมเคยทำคลิปเล่าให้ฟังว่าตามปกติเนี่ยเวลาพายุเคลื่อนมักจะเคลื่อนตามร่องมรสุมนะฮะที่เคยบอกกับพี่น้องว่าพายุนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของร่องมรสุมนั่นเองตามปกติวิสัยเขาก็ต้องเข้าหาพรรคพวก นั่นก็คือร่องนี้ซึ่งเปรียบดังสะพานพายุข้ามนะฮะ ฉะนั้นเส้นทางพายุนี้จะไม่ต่ำกว่าร่องนี้แน่นอนฮะ ไม่ต่ำกว่าร่องนี้แน่นอนก็คือไม่มุดลงต่ำเข้าหาไทยตรงๆหรอกครับก็ฟันธงไม่เข้าไทยแน่นอน แต่จะวิ่งขนานเลยฮะ วิ่งขนานตามวิ่งไปตามร่องหรือวิ่งขนานเหนือขึ้นไปฮะ ขนานกับร่องมรสุมฮะ การเคลื่อนที่บนบก นั้นก็คือจะ อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆฮะ เป็น depression ฮะ แล้วลดลงเป็นหย่อม L ดังนั้นหากวิ่งตาม ตามร่องนี้หรือสะพานนี้นะครับ ภาคเหนือของไทยจะเจอหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแน่นอนครับ ต้องโดนนะครับ ถึงแม้ว่าพายุจะอ่อนกำลังลงและไม่ได้เข้าโดยตรงนะฮะ แต่ดูพื้นลม ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะฮะ สูงจากพื้น ห้าจุดห้า กิโลเมตรอ่ะพี่น้อง ระบบลมของพายุก็จะเคลื่อนที่นำพากลุ่มเมฆฝนนะฮะ เข้าสู่ภาคเหนือ และบ่ายค่ำวันนี้ฮะสิบสาม มิถุนายนยังคงมีฝนตกเล็กน้อยโปรยปลายถึงปานกลางนะฮะ เป็นบริเวณกว้างในภาคอีสานตอนบนภาคกลางตอนบนภาคเหนือ ตอนล่างนะฮะและก็จะมีฝน ได้ใน ภาคใต้ด้านตะวันตกและชายฝั่งด้านตะวันออกซึ่งเป็นด้านรับลมจากการพัดสอบของลมมรสุม ตะวันตกเฉียงใต้ โดย ในจังหวัดภาคเหนือที่มีฝนตกหนักคาดว่าจะเป็นบริเวณจังหวัดน่านพะเยาเชียงรายนะครับ และจังหวัดภาคเหนือที่มีฝนปานกลางฮะก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ แพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับสำหรับจังหวัดภาคอีสานที่จะมีฝนตกหนักก็บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครและนครพนมนะครับ สำหรับฝนปานกลางนะฮะก็จะมีได้บริเวณจังหวัดนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารขอนแก่นนะฮะ แล้วก็ฝากข่าวมีข่าวจาก อาจารย์จากการวิเคราะห์ของศูนย์เตือนภัยแห่งชาตินะฮะฝากมาระบุว่าช่วงระหว่างเช้าวันจันทร์น่ะที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนะฮะ จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนนี้ฮะโดยเฉพาะพื้นที่ จังหวัดน่านชายแดนไทยลาวที่เป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำป่า ไหลหลาก แล้วก็โคลนถล่มนะฮะดูรูปในคลิปนะเห็นไหมครับตรงผมวงไว้ในบริเวณอำเภอเวียงสาอำเภอนาน้อยอำเภอบ่อเกลืออำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอแม่จริมนะฮะ ก็และจากพายุนี้ครับก็ให้ระวังนะฮะ แล้วก็จากพายุนี้เราน่าจะได้น้ำเข้าเขื่อนนะฮะสิริกิติ์เพื่อบรรเทาภัยแล้งในปีหน้าได้บ้างนะครับพี่น้องก็มาติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ